ถามถึงเรื่องที่โดนลูบเป้าหน่อย
พี่แจ๊สคะ กับตำนานล่าสุดใหม่ล่าสุดค่ะหามลง
ค่ะ
ครับ
เวทีเลยเหรอพี่ขา
ช่วงนี้มันก็เข้าใจนะว่าช่วงนี้มัน
มาแรง
ไม่ช่วงนี้มันบอบบางมากๆสำหรับตัวพี่อ่ะ พี่เรารู้สึกมันไม่เป็นตัวเองมากขึ้นแล้วนะแต่จริงๆแล้วถามว่า มายไหมไม่ได้มายนะที่มาจับ เพราะเราเป็นคนไม่ได้ซีเรียสอะไรขนาดนั้นแล้วแต่ทีเนี้ย เรามีครอบครัว
เออ
เรามีลูกในผับมีโทรศัพท์ทั้งที่ผับเนี่ยมันความ dark มันมีร้อยพ่อพันแม่เราอยู่กันเรารู้อยู่เราไม่ต้องมาพูดอะไรกันหรอกถูกไหมแต่ว่า ทีเนี้ย มัน เมียเราเป็นห่วงเรา เขาเป็นห่วงเรา เพราะว่าเราอยู่ในที่สว่างเราไม่ได้อยู่ในที่มืด เราเข้าใจ
อืม
ไอ้ตัวเราเคยอยู่ที่มืดมาก่อน
เออ
พออยู่ที่สว่างเราก็คิดว่ามันคงจะไม่เป็นอะไรแต่ถามที่พูดไปอะโมโหจริงๆ
อืมอืม
ไม่ได้ว่าแซวนะ
มาพอมันเลอะ
ไม่ได้
ด่าจริง
พูดจริงเพราะเป็นคนพูดจริงแล้ว
อืม
พูดจริงแล้วก็บอกไปบอกว่า น้องต้องการแค่นี้เหรอวะ แค่ โทรศัพท์เครื่องเดียวแล้วก็ แค่นี้เหรอ
อืม
จับไปแล้วถ้า บอกแล้วบอกอะไรจำแล้วจำไม่ได้นะวันนั้นก็เมาด้วยถ้า ผัวน้องดู
เออ
ถ้าเท่าที่จำได้ถ้าผัวน้องดู
อืม
เมียพี่ดู เห็นอย่างเงี้ย เหมือนอะไรพูดเลยมันโอเคเหรอ
อืม
นู่นนี่นั่นพูดไป ไอเราก็นิสัยคนขี้ประชด
อ่า แต่เขาด้วย
มึงอยากจับมึงจับไปเลย
เออ
เออ
เขาก็จับแต่
เขาก็ว่ายุ
ใช่แต่สุดท้ายแล้วอ่ะ เขาเมา
เออ
ก็เราก็บอกว่ามันถือสาไม่ได้
ไม่มีสติ
แต่ว่ามันเป็นอ้างเราไม่ต้องมานับกันถือว่าแล้วเขาเมาก็คือเขาเมา
เออ
แต่แล้วเขาก็รับผิดชอบในสิ่งนี้เขาก็โทรมาบอกพี่แจง แล้วพี่แจงก็โกรธพี่เหมือนกัน
อ่า
โกรธพี่เหมือนกันว่าทำไมโกรธพี่วงด้วยทำไมไม่ดูแลกัน
อืม
ถ้าคิดใน part จริงๆนะไม่ต้องมาอะไรกันเลยนะ
ค่ะ
แต่ถ้าคนมองอ่ะ คนที่เขา อคติมันจะมีหลายแบบนู่นนี่นั่นไม่ผัวอยู่บ้านนู่นนี่นั่นนี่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 
เออ
ผมเชื่อว่าทุกคนมีความระวังเหมือนกันหมดเมียผมก็ระวังภาพพจน์ของผัว เพราะผัวต้องทำมาหากินตรงนี้
เออ
ไอ้ตัวผัว ก็จะเป็นคน
อะไรก็ได้
จริงๆไปทุกสถานการณ์แบบกูเป็นของกูอย่างนี้นู่นนี่นั่นแต่บางที ทุกคนมีเหตุผลของตัวเองหมดแหละ
วิธีการแก้ปัญหามันก็เลยรู้ว่าแบบบางทีเราประชดไปมันก็แบบไม่ได้อะไร
ไม่ได้ผล
ไม่ได้อะไร แต่มันก็กลับกันมันยากไง มันเราอยู่กับโทรศัพท์ทุกๆเครื่องทุกคนที่จับจ้องเราคนไม่ชอบเราคนชอบเราคนรักเรามันมั่วซั่วกันไปหมดอะแต่ก็ว่า ก็จะระวังให้มากขึ้น ที่สุดแล้วกัน
จริงๆโดนบ่อยไหมพี่แจ๊ค
บ่อยก็ยังบอกอันนี้พูดตามหลักความจริงนะ ผมมีหน้าที่ไป
สร้างความ
เพื่อร้องเพลง
ค่ะ
ให้ทุกคนมีความสุขให้ทุกคนเต้นบางทีเราแบ่งแยกไม่ได้นะว่าใน1 ล้านเนี่ยเวลาเราไปเล่นคอนเสิร์ตอ่ะหนึ่ง พูดมากก็จะมีคนที่แบบว่า
พูดเลยว่า
เฮ้ยร้องเพลงเถอะไอ้คนบอกเห็นร้องเพลงมากๆมันไม่เห็นพูดอะไรเลยวะ มันไม่มีอะไรพอดีหรอกไม่มีอะไรพอดีใช่เราก็จะทำ เสียงข้างมากที่สุดก็คือว่า ด้วยความเราเป็นตลกอยู่แล้วเนี่ยพอเราเวลาเราพูดมากเนี่ย บางทีการเป็นนักร้องมันไม่ได้ถูกคาดหวังเวลาพูดเยอะมันโอเคแต่เวลาเป็นตลกพูดมันไม่ได้ ก็เลยต้องเล่นดนตรีให้คนเต้นคนเต้นเยอะกว่าคนพูด คนอยากคุยกับเราเยอะกว่าอะไรอย่างเงี้ยมันไม่สามารถชั่งน้ำหนักได้อะแต่ก็ว่า มันยากมากอะชงเหล้าอย่างเงี้ย
ทำเลยอะ
ถามว่าพรุ่งนี้เรามีงานต่อเราไม่ได้ยิงหรอก ชงเหล้า
ยกให้เรา
เอาเงินมาให้อะเราไม่ได้ดูถูกเงินสักบาท ไม่ได้ดูถูกเงิน ยื่นเงินมาเพื่อจะให้ถ่ายรูปเดี๋ยวถ่ายแล้วเดี๋ยวมีเวลาเดี๋ยวจะเดินรูดไปเองแหละแต่บางทีเขาไม่ได้เข้าใจไงแต่ถ้าทำอะไรไม่ถูกใจครับก็ต้องขอโทษด้วยบางที
กินเหล้า
เงินนะ เอาเหล้ามาให้เนี่ย มันดาบสองคมเลยนะไม่กินนี่หยิ่งเลยนะ กินไปก็พรุ่งนี้ก็พังอีก อะไรอย่างเงี้ยมันพูดยาก
อ่ะสุดท้ายอยากฝากอะไรกับคนที่ไปดูคอนเสิร์ตหรือคนที่แบบจะละลาบละล้วงศิลปินอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวนี้ก็โดนกันเยอะ
พูดยากมาก
โดนเหมือนเป็นเทรนด์แล้วพี่แจ๊สตอนนี้
ใช่ฮะ บางทีอะคนที่อยู่ในแสงไฟอะมันยากนะ ยากนะที่จะโต้ตอบ แรงกระแทกอะ เขากระแทกมาแบบนี้เราไม่สามารถกระแทกแบบนี้ได้แต่จริงๆแล้วอะ คนทำงานอย่างเงี้ยเขามีหัวจิตหัวใจนะเขาไม่ต่างจากคุณเลยนะคุณไม่ต้องมาพูดหรอกว่า เป็นคนของประชาชนทุกวันนี้ไม่มีใครเป็นคนของประชาชนเป็นคนทำมาหากินหาเงินเลี้ยงดูครอบครัวกันทั้งนั้นไม่มีใครเป็นตัวอย่างที่ดีของใครคุณหาตัวอย่างที่ดีของตัวคุณเองคุณไม่ต้องมา ไม่รู้นะคุณจะมองใครไม่ได้แต่ว่าอย่ามาพึ่งพวกผมเลยคนเรามันจะดีได้มันดีด้วยตัวเองไม่ต้องไม่ได้ดีด้วยใครหรอกเราต่างคนต่างให้เกียรติซึ่งกันและกันน่ะ ถ้าคุณไม่ได้ให้เกียรติเขาแล้วคุณจะให้เขามาให้เกียรติไม่มีคุณให้เกียรติเขาก่อนเขาถึงให้เกียรติคุณแค่นั้นเอง
ให้เกียรติซึ่งกันและกัน โอเค
โอเคครับ
ค่ะ